ครับก็จากตำบลบางลายนะครับ จาก ตำบลทับหมันนะครับตำบล ท้ายน้ำนะครับตำบลท่าบัวตำบลวัดขวางนะครับ แล้วก็มาจากอำเภอ บึงนารางนะครับตะพันหินแล้วก็โพทะเลนะครับ ซึ่งมีความเดือดร้อนนะครับในเรื่องของน้ำแล้งในปีนี้นะครับ ซึ่งแม่น้ำพิจิตรนั้นนะครับ ในช่วงล่างนะครับ ไม่มีน้ำลงไปนะครับ ไม่มีน้ำลงไปให้พี่น้องทำเกษตรนะครับ ในเรื่องของการปลูกผักก็ดีต้นไม้ยืนต้นที่ปลูกเข้าไว้นะครับ เป็นพวกสวนพวกอะไรก็ไม่มีเลยทางพวกเรานะครับ4ตำบลนะครับ3อำเภอนะครับ ก็ได้มารวมตัวกันนะครับ เพื่อที่จะมาขอน้ำจากชลประทานไปนะครับ ก็สภาพแห้งนะครับ แห้งแล้วเราก็ไม่มีน้ำต้นทุนอยู่แล้ว บ่อบาดาลก็แห้งนะครับ ก็อยากได้น้ำตรงนี้ไปเติมนะครับ ไปใส่ในแม่น้ำพิจิตรนะครับ เพื่อให้พี่น้องได้ใช้ ในเรื่องของการปลูกผักที่ใช้อายุน้อยนะครับ ใช้น้ำน้อยนะครับ บรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรนะครับ4ตำบล3อำเภอนี้นะครับ
ประมาณสักกี่ครัวเรือนได้
อ๋อก็ประมาณนะครับ ประมาณก็สัก 3,000 กว่าครัวเรือนนะครับ ที่อยู่ติดนี่นะครับ3อำเภอด้วยกันบึงนารางโพทะเลแล้วก็ตะพันหินนะครับ
เราได้รับการประสานมาก่อนแล้วนะครับ แล้วก็ทางผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาดงเศรษฐี ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่าบัว แล้วก็ผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดพิจิตรนะครับ ได้ประสานกันว่า เราจะส่งน้ำ คือที่ผ่านมาเนี่ยเราส่งน้ำไปช่วยระบบนิเวศในแม่น้ำพิจิตรนะครับ ทีนี้ส่งไปช่วงต้นคลองแล้ว ปรากฏว่าปลายคลองยังไม่ได้รับ เราก็เลยจะต้องส่งผ่านคลอง C40 นะครับ ที่จะไประบบนิเวศทางตอนนั้นนะครับ แล้วก็ในระหว่างที่น้ำผ่านไปเนี่ยก็ต้องมีชาวบ้านบางคนเนี่ยนะครับ ก็สูบไปในลักษณะของการพืชไร่นะครับบ่อปลาอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่ง เราก็เห็นว่าเขาเดือดร้อนจริงนะครับ ก็เลยวางแผนช่วยนะครับ อันนี้10 วันดูผลนะครับ ว่าเป็นยังไงแล้วก็คงจะต้องตามแล้วก็ รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบต่อไป คือน้ำมันมาเนี่ยตั้งแต่จากพิษณุโลกนั่นนะครับ ผ่านคลอง C1 นะครับ แล้วเสร็จแล้วเราเปิดแบ่งจาก C1 เข้าคลอง C40 กว่าจะไปลงพิจิตรได้เนี่ยก็3 วัน